ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้าหัวข้อบ่มีให้ไพ่เล่าเรื่องก็แล้วกัน ให้ไพ่เล่าเรื่อง ว่าสิเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะจ้ากัลยาณมิตรก็ได้ พลังงานรวม สั้นกระชับได้ใจความเนาะจ้า โอ้ ได้พระอาทิตย์ธาตุไฟเนาะจ้าเนาะ เจ้าเฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จเด้อจ้าเด้อธาตุไฟแต่ว่าก็ข้อเสียคือเป็นคนใจร้อนน่ะจ้าขี้หงุดหงิด แล้วก็ เจ้าเฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จเป็นเจ้าคนนายคนจ้ามีคนนับหน้าถือตามีความเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตน่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้น แล้วก็ หากว่าสุขภาพให้ระวัง เวลาอารมณ์โกรธโมโหจ้าเลือดเนาะเส้นเลือดปี๊ดขึ้นสมองเลยโรคหัวใจจั่งซี้เลยระบบเลือดเนาะจ้าเนาะให้ระวังเด้อ ธาตุไฟพฤหัส ทรงกวางเนาะจ้าเนาะ เป็นครูบาอาจารย์มีผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์บ่น้อจ้าสอนหนังสือจั่งซี้เนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นเป็นครู หากมีครูก็มีคู่ยากอยู่เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นี่คืออยู่เงียบๆจ้าสุขุมต้องบอกจั่งซั้น ต้องได้คนบ่ค่อยปากค่อยเว้าคือกันน่ะจ้าเป็นครูบาอาจารย์เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จบางคนก็เป็นครูสอนนักเรียนจั่งซี้เนาะจ้าต้องบอกจั่งซั้น เป็นคนใจเย็นต้องบอกจั่งซั้นเลยมักปลีกวิเวกอะจ้าต้องบอกจั่งซั้นมักอยู่กับธรรมชาติจั่งซั้น ต้องบอกจั่งซั้นบ่ค่อยปากค่อยเว้าดอกจ้า สองเลย ธาตุดินพระศุกร์เนาะจ้าเนาะ ธาตุดินเฮ็ดหยังก็สิเจริญรุ่งเรืองจ้าค้าขายก็ค้าขายเพิ่นบ่อยากเพิ่นบ่มักย้ายหม้องเฮ็ดงานดู๋น่ะจ้าหากค้าขายก็ค้าขายอยู่บ้านต้องบอกจั่งซั้นต้องบอกสิมีความเจริญรุ่งเรืองธาตุดินก็เลยเฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิประสบผลสำเร็จล่ะจ้า พระศุกร์ทรงโคกระบือเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลย ธาตุน้ำเนาะจ้าเนาะ พระพุธ เป็นคนที่ใจเย็นน่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้นเป็นคนใจเย็น สุขุมลุ่มลึกจ้าเป็นคนดีคนหนึ่งเลย เฮ็ดหยังก็สิประสบผลสำเร็จคือกันในชีวิตก็เลย ธาตุน้ำเนาะจ้าเนาะน้ำเย็น แต่ว่าในชีวิตก็มีขึ้นมีลงคือกันต้องบอกจั่งซั้นงานนี่ค่อนข้างสิย้ายดู๋อยู่ธาตุน้ำคืออยู่บ่นิ่งอะจ้า คือจั่งน้ำทะเลน้ำขึ้นน้ำลงจั่งซั้นคือใจคนคือกันบ่ค่อยนิ่งปานใดต้องบอกจั่งซั้นแต่ว่าเป็นคนใจเย็นล่ะจ้า หากเฮ็ดงานอื่นก็บ่ค่อยประสบผลสำเร็จดอกเพราะว่าเพิ่นย้ายงานดู๋แต่ว่าหากเพิ่นเฮ็ด เกี่ยวกับค้าขายจั่งซี้สิคล่องตัวอยู่จ้าต้องบอกจั่งซั้น เป็นคนว่านอนสอนง่ายอะจ้าต้องบอกซั้นเป็นคนดีคนหนึ่งเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้น พระ พระสุโอพระพุทธทรงช้างเอราวัณนี่ก็เลย เอา หากผู้ใดมาการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆให้นำนี้นะจ้าเด้อสวัสดีจ้า